สวัสดีครับ วันนี้หนุ่มพนาชาแนลจะพาเยี่ยมชมประวัติความเป็นมาของชาวจีนยูนานที่ดอยแม่สลองนะครับ แล้วมาเยี่ยมชม สุสานนายพลต้วนที่เป็นผู้นำฝ่ายรัฐบาลนำประชาชนมาอยู่ที่ดอยแม่สลองของประเทศไทยเราแห่งนี้นะครับผม ติดตามหนุ่มพนาชาแนลมาดูความงดงามของประวัติความเป็นมาบนดอยแม่สลองนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ นี่คือต้นพญาเสือโคร่งต้นที่ใหญ่มากครับในต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของพญาเสือโคร่งมา เพราะว่าพญาเสือโคร่งนี้สมัยก่อน มันที่ผมคุยๆในคลิปต่อๆมาบอกว่าพญาเสือโคร่งเริ่มแรกนั้นเขาจะเกิดที่ แหล่งที่จะมาดูดอกพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทยก็ต้องมาที่ดอยแม่สลองที่เดียวนะครับ ดูต้นพญาเสือโคร่งต้นนี้นะครับ ก็ต้นใหญ่มากครับสองต้นนี้ ที่เราไปดูมาจะต้นเล็กๆนะครับ อันนี้ <laughs> ต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่นำไปขยายไปที่อื่นแล้วมั้งครับเนี่ย ดูต้นจะใหญ่มากป่า นางพญาเสือโคร่งหรือว่าซากุระเมืองไทย ต้นนี้นะครับ ต้นเขาใหญ่โตมโหฬารเลยครับต้นนี้ครับดูนะครับ ที่ไปดูที่อื่นมานั้นจะเป็นพญาเสือโคร่งต้น ที่นำไปปลูกที่หลังนะครับพญาเสือโคร่ง ที่เป็นไฮไลท์แรกๆของยุคดอกพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทยนั้นจะเกิดที่ ดอยแม่สลองนี่ก่อนนะครับ นี่คือดอกนางพญาเสือโคร่งตรงจุด สุสานนายพล ต้วนนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับนี่คือดอก เดี๋ยวไปเยี่ยมชมสุสานท่านนายพล ต้วนกันนะครับ ตรงที่ ด้านบน ที่มีต้นดอก ซากุระหรือต้นนางพญาเสือโคร่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไป เยี่ยมชมท่านนายพลกันสักหน่อยนะครับ นี่คือบันไดขึ้น ไปสู่สุสานท่านนายพลนะครับผม แล้วขึ้นไปดูกันครับ ว่าด้านบนเป็นยังไงนะครับ นี่คือในส่วนของสุสานท่านนายพล นะครับ ไปชมกันนะครับ ครับมีอักษรจารึกของท่านอันนี้แปลว่าอะไรเงี้ย
ฝูครับผม
ฮะ
ฝูครับผม
ฝูเหรอแล้ว
ครับผม
แปลภาษาไทยล่ะคือ
แปลเป็นขอให้ท่านรวยๆขอให้ท่านเฮงๆขอให้ท่าน
อ๋อครับขอบคุณครับฝูนะ นี่คืออักษรจีนครับ ฝูเรามาเยี่ยม ท่านนายพลนายพลก็อวยพรให้เราเฮงๆรวยๆร่างกายแข็งแรงครับ ตรงนี้นะครับถามท่าน ดูเมื่อกี้นะครับ นี่คือสุสานท่านนายพลนะครับ ส่วนหน้าตาท่านนายพลยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ส่วนของท่านนายพล ครับ ที่เป็นผู้ เริ่มและ ก่อสร้าง หมู่บ้านแม่สลอง
ไหว้ครั้งเดียวเนาะ
ตรงนี้นะครับผม
ถ้าไหว้ครั้งเดียวเนาะแบบไทยที่ไหว้ไง
ครับผม
ไหว้แบบไทยเนี่ย
ครับผมนี่คือการ
จีนมาก็คือไหว้แบบจีนนะครับ
มา บูชา
ของ
ท่านนายพลนะครับตรงนี้
ที่วิ่งได้
มาฟังประวัติของท่านนายพลกันนะครับจากพี่ที่ดูแลตรงสถานที่แห่งนี้นะครับผม ครับผม
ครับเชิญด้านนี้เลยครับผม
ครับ อันนี้จดท่านก็อยู่ในนี้
ครับผม
อ๋อถ้าอยู่ตรงนี้นะ
ครับผม
มีสุสานท่านนายพลครับที่
นี่คือภาพที่เราอยู่ยูนานกับพม่าฝั่งนู้นคือภาพที่เรามาถึงประเทศไทยครับผม
อ๋อเหรอครับ
ท่านนี้คือท่านเจียงไคเชก
เออนี่
นี่คือนายพลต้น
นายพลต้น
ผมก็รู้
คนบนเหรอ
ครับผมคนที่ยืนนี่คือนายพลต้นครับผม
หนังมันก็สร้างแบบแปลไปบ้างแล้วอ๋อพี่ ประวัติมาเลย
ตอนนั้นคือท่านเกียงไคเชกคือฝ่ายรัฐบาลของจีน
ครับ
ปกครองด้วยประชาธิปไตยแต่ท่านได้พ่ายแพ้กับลัทธิคอมมิวนิสต์ของเหมาท่านก็ไปอยู่เกาะไต้หวัน
อืม
แต่ทหารของท่านอยู่ระหว่างอยู่นานก็ถูกขับไล่เข้ามาอยู่ในประเทศพม่า เราอยู่ในประเทศพม่าก็ประมาณ10 ปี 11 ปีได้มีกองทัพอยู่ในพม่าพม่าก็ไม่ยอมให้เราอยู่คือโจมตีเราโจมตีทำทุกวิถีทางเพื่อขับไล่เราสุดท้ายต้องไปฟ้องสหประชาชาติให้เราถอนทหารออกจากประเทศ2 ครั้งครั้งแรกท่านเกียงไคเชกก็รับไปทั้งหมด 7,000 กว่านายไปอยู่เกาะไต้หวัน ครั้งที่2คือในพลจิมมี่สร้างอีก5กองพลแต่ทางไต้หวันรับไป3กองพล คือกองพลที่1 2 4ที่ถูกรับไปเหลือกองพลที่3กับ5เขาให้เรารอ3 เดือนแต่สุดท้ายเขาไม่มารับเราเราเลยต้านพม่าไม่ไหวจำเป็นต้องถอยเข้ามาในประเทศไทย เรามาถึงประเทศไทยกองพลที่3ก็พากองพลไปอยู่ทางฝั่งและทางเชียงใหม่กองพลที่5คือผู้นำคือในพลต้นพาเรามาอยู่ที่ดอยแม่สลองหรือเชียงใหม่ครับผม
ครับผม
แล้วเรื่องอยู่ทางแม่ฮ่องสอนนี่คืออะไรครับ
เรามา เดี๋ยวทางแม่ฮ่องสอนก็คือกองพลของเราเนี่ยครับผมกองพล93ทั้งหมดเนี่ยครับผม
ครับ
หลังจากเรามาถึงประเทศไทยไทยก็ให้เราอยู่ชั่วคราวแล้วก็ให้เราดูแลความสงบเรียบร้อยตะเข็บชายแดนระหว่างไทยกับพม่า จนถึง 1970 ไทยมีคอมมิวนิสต์ยึดครองอยู่ที่เชียงรายที่ดอยหลวงดอยยาวดอยผาหม่อนแถบเชียงของกองพลที่ 3กับ5อาสาก็ไปร่วมปราบคอมมิวนิสต์ให้แก่ประเทศไทยใช้เวลา5ปี1970ถึง1975เราก็ได้ชัยชนะเราได้ชัยชนะเสร็จในหลวงก็มาที่เชียงของนี่คือภาพในหลวงต้นถวายดินให้แก่ในหลวงครับผม
อืม ครับผม อ๋อนี่คือในหลวงเหรอครับ อ๋อตรงนี้นี่ ครับ
แล้วก็รัฐบาลไทยและในหลวงทราบดีว่าเรากลับเมืองจีนไม่ได้ประเทศพม่าขับไล่เราไต้หวัน ทอดทิ้งเราเราเหมือนกองทัพที่กำพร้าไม่มีที่ไปท่านในหลวงเลยให้เราสามารถโอนสัญชาติไทยได้คือรับเรามาเป็นประชาชนคนไทย
ครับผม
ต่อมานายพลต้นก็ติดต่อทางไต้หวันขอพันชามาปลูกที่ดอยแม่สลองสนับสนุนให้เราปลูกพืชเมืองหนาวหลายๆอย่างสร้างโรงเรียนจีนให้เรา แล้วก็จนถึง1980ท่านไม่สบายท่านก็ได้เสียชีวิตใน1980ที่โรงพยาบาลพญาไทที่กรุงเทพ แต่
อ๋อ
1980เราก็ยังมีภารกิจที่จะทำคือเขาค้อเขาย่าที่เพชรบูรณ์นั่นคือภารกิจสุดท้ายที่เราไปปรับคอมมิวนิสต์ให้แก่ประเทศไทย
อืม
หลังจากเราได้ชัยชนะ
อ๋อทางนี้ไปทำให้นะ
ครับผมหลังจากเราได้ชัยชนะเสร็จเราก็ได้ปลดอาวุธให้แก่ประเทศไทยเราไม่จำเป็นต้องมีทหารเราไม่จำเป็นต้องมีอาวุธเพราะเราเป็นประชาชนคนไทยแล้วเราเลยปลดอาวุธให้แก่ประเทศไทย ย้อนกลับไปที่ท่านเสียรัฐบาลไทยก็ส่งร่างท่านมาให้เราที่ดอยแม่สลองทางฮอเพราะว่าสมัยนั้นแม่สลองไม่มีทางรถใช้เดินและขี่ม้าขึ้นมาครับผม
อืม
จากพิธีงานนี่คือท่านเตียงศักดิ์สมานันท์สมัยนั้น
แล้วตอนที่ท่านไปรักษากรุงเทพจะไปยังไงล่ะครับตอนนั้นยังไม่มีรถนะทางนี้
คือทางเราส่งไปนะครับผม
อืม
ท่านไม่สบายครับผม
ครับผม
คือว่าเราก็ต้องปกติเราก็ เมื่อก่อนนี้คือ ทางทหารก็มาทหารไทยก็มาประสานงานกันอยู่สมัยนั้น
ประสานงานก็ไปรถทหารอะไรกัน
ครับครับผม
ครับผม
แล้วก็ตอนนั้นคือนี่คือพิธีงานศพนี่คือท่านเกียงศักดิ์ชมานันท์สมัยนั้นเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านพาท่านก็ได้เป็นนายกของประเทศไทย
ขอบคุณครับ สมัยเจียงศักดิ์
นี่คือสุสานของท่านสมัยนั้นจะเป็นแบบนี้ เราสร้างครอบอีกทีหนึ่งสุสานนี้เราก็ไม่ได้หายท่านก่อนที่ท่านจะเสียท่านมาดูก่อนแล้วว่าท่านจะอยู่ตรงนี้ครับ
ครับผม
บริเวณแม่สลองนอก
อืม
15,000 ไร่ที่พระราชทานให้เราทำมาหากินสมัยนั้นครับ ท่านนายพลต้วนคือผู้บุกเบิกดอยแม่สลองครับผม ที่แม่ฮ่องสอนที่ถามนะคือเราทั้งหมดคือเราแยกไปอยู่เฉยๆจริงๆเราเป็นกองพล93ทั้งหมดคือกองพล93ที่อยู่ในตะเข็บชายแดนเราอยู่ใน3จังหวัดคือเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนคือ
อ๋อสามจังหวัดตะเข็บตรงนี้นะครับ
อืม
ที่เขาให้ดูแลตรงนี้นะครับชายแดนเนี่ยนะ
ผมก็ว่าบ้านรักไทยตรงนั้นมันเชื่อมโยงอะไรกัน
ใช่
อืม
ครับผมก็เป็นทหาร กองพลที่3กับ5ที่แยกกันไปอยู่
แต่ ผมก็ได้ดูแต่ในหนังเนาะอย่างเจียงไคเชกเนี่ย
ครับผม
แต่นี่ก็สนิททหารสนิทของเจียงไคเชก
ครับผม
เจียงไคเชกนี่รบกับราชวงศ์มาก่อนไหม
น่าจะไม่ใช่น่าจะเป็นกับญี่ปุ่น
ก่อน ก็กับญี่ปุ่นนะใช่หมายถึงว่าช่วงต่อของราชวงศ์จีนจะ
ครับผม
ย่อยสลายล่มสลายใช่ไหมฮะ
นั่นคือ ผมไม่แน่ใจไม่น่าจะใช่ไม่ใช่
เห
เกียงไกเชกต้อง
มือนกับอยู่ในหนังเนาะเหมือนเจียงไคเชกเนี่ยอยากเป็นประชาธิปไตยแต่ทางราชวงศ์นี้ก็คือก็ง่ายๆคือว่าของอำนาจถ้าดูในหนังเนาะ
อ๋อในหนัง
อันนี้ผมเล่าจากในหนังนะผมดูหนังจนติดแล้ว
อ่าครับ
แล้วเจียงไคเชกเนี่ยก็มากับเหมาเจ๋อตุงเนี่ย
ครับผม
เหมาเจ๋อตุงเนี่ยหรือระบบคอมมิวนิสต์ขึ้นมาอีกทีหนึง ก็ประวัติเหมือนเป็นอย่างนั้นแหละ
ครับผมน่าจะในหนังคือเราก็จะสร้างแต่งอะไร
คือ เดี๋ยวผมถามแป๊บนายพลกับคอมมิวนิสต์นี่คือคนละสายกันเหรอครับ
อะไรครับผม
คนละสายนี่สาย
คนละสายกันไหม
ของเราคือ
ประชาธิปไตย
อันนี้สายของประชาธิปไตย
ประชา
ใช่
เนาะโอ
ครับผม
สายเจียงไคเชกนี่
เค
เราเป็นฝ่ายรัฐบาล
เออ
ประชาธิปไตย
ครับผม
เพราะนั้นเหมาเจ๋อตุงเขาปกจับปฏิวัติ
เลย
ครับผมครับผม
คอมมิวนิสต์เออโอเคครับผม
ใช่ ระบอบคอมมิวนิสต์ในจีนเกิดจากเหมาเจ๋อตุง
แต่บางคนก็คิดว่าตรงนี้ทหารเราเป็นคอมมิวนิสต์
เออก็นั่นแหละบางคนคิดเป็นอย่างนั้นครับขอบคุณมากครับผมถึงถามไง
มันมีหลายท่านบอกว่าใช่แต่แล้วไม่ใช่ครับผม วันนั้นบางคนผมขึ้นมาผมนั่งอยู่ยืนอยู่นี่ก็โอ้นี่ชุดของคอมมิวนิสต์เหรอ
เขาเข้าใจว่าเป็นคอมมิวนิสต์ไป
ผมก็บอกว่าจุดธูปก่อนเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ก็เคยไปที่เขาค้อภูหินร่องกล้าอันนั้นพวกคอมมิวนิสต์เนาะเขาจะเป็นอันนี้อยู่ครับมัคคุเทศก์เขา
ครับผม ครับผมครับผม ครับตอนนั้นคือนั่น
อันนั้นเห็นนะ
เราแค่ไปช่วยอาสาปรับคอมมิวนิสต์ให้ตอนนั้นคือเราแค่ไป
สรุปแล้ว
รับเราไป
ครับผม
ท่านนายพลนี่ก็เป็นผู้บัญชาการทหารกองพล 93
กองพลที่ห้า ไม่ใช่กองพลที่ห้า
กองพลที่5
ตุพลที่ห้า
93คือกองพลจากทั้งหมดที่เราอยู่กองพลที่หนึ่งที่สองที่สี่ที่ห้าก็เป็นกองพล93หมดที่อยู่ในประเทศไทยนี่ครับผม
ก็ประวัติ
อืม
ส่วนของนายพลต้วนนี่ก็น่าจะเท่าที่พี่พูดมาเนาะ
ครับผม คือเราเป็นกองพลทั้งท่านนามกองพลที่ห้า
สนับสนุนดูแลทั้งรอยตะเข็บในผลด้านนี้อ๋อ
ก็กระจ่างขึ้นมาเยอะพี่เกี่ยวกับประวัติของนายพล
ก็กระจ่างขึ้นมาเยอะเลย
อันนี้จริงๆรายละเอียดมันเยอะ
ต้วน เยอะ
เนาะ
ผมคือเอาที่ใจความคือเราพูดแล้วเข้าใจง่ายฟังแล้วเข้าใจง่ายหน่อยแล้วก็นิดหน่อยแล้วคือคร่าวๆคือว่าจุดประเด็นสำคัญสำคัญที่ผมพูดมาแต่ปกติถ้าเป็นในประวัตินั่นคือรายละเอียดเยอะอะไรเยอะ
ครับ ครับผม
แล้วที่ราชาตระกูลอย่างนี้เกี่ยวกับ
ก็คือตระกูลหยางตระกูลอะไรนี่คือว่าทุกคนที่อยู่เนี่ยมันจะมีแซ่หยางแซ่อะไรแซ่จางแซ่อะไรคือแค่นั้นเฉยๆแต่ว่าเป็นลูกหลานทหารหมด
แล้วครับ
อืมลูกหลานทหารที่มารุ่นต่อรุ่นรุ่นรุ่นเนาะ
ติด
ครับผมคือแซ่ของเราเนี่ยเราไม่สามารถเปลี่ยนได้ไงคืออะไรคือ
เออ เออ ใช่
อ๋อก็คือ
เขา
คือนามสกุลของ
นามสกุล
มาต่อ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 กันมาเนาะ
เราอะไรแบบเนี้ย เออเพราะไม่ใช่ว่าตัว
แต่นามสกุลไทยเราก็มีเนาะตอนหลังนี่มีหมดนามสกุลไทยเรามีหมดเนาะ
มีผมก็ใช้นามสกุลไทย
ครับผม
คือแล้วแต่คนที่จะใช้อยู่
พี่โทษทีพี่แซ่อะไรเลยครับ
อะไร ผมนะครับแซ่ไอ้ครับผม
ใช่ครับผม
แต่ผมจะของนามสกุลผมจะ
มันมีเยอะนะครับเนาะ
น้อยมาก
ครับ
ใช่ครับ
แต่นามสกุลนี่คือจะเยอะไม่ใช่ว่าทุกคนที่มาตรงนี้จะเป็นแซ่ก็แซ่เดียวกันไม่ใช่ไม่ใช่แซ่เดียวกันคือ
ก็มาคนละสายเหมือนกัน
มัน คือแซ่คนเราอย่างประเทศไทยเราก็นามสกุลไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่เรามา
ใช่ครับ
พี่เคยถามไหมครับประวัติตรงนี้ที่อพยพนี่เขามาทางไหน
อ่า
มาทางเขาหรือว่ามาทางแม่น้ำโขงทางโน้นที่มากัน
มาทาง เราข้ามมาจากไอเราจากเชียงแสนใช่ไหมแล้วก็
ทางแสนครับล่องเรือมานะครับนะ
แล้วเราก็
อืม
เดินมาไม่ได้ทำอะไรเรืออะไร
เดินจากท่าเรือทางโน้นเดินมานะ
มาเดินข้ามมาจากพม่ามาก็เราก็เดินมาเราไม่ได้มีอะไร
เดินเหมือนกันครับ โอ้โห
รถอะไรสมัยนั้นใช้เดินขึ้นมา
แล้วที่ตามกันมาผู้หญิงเด็กนี่ตามมาไงครับ
ต้องมาทำ
อันนั้นเขา
ทีหลัง
ตามมาทีหลังใช่ไหมฮะอ๋อ
ที่แรกเขาคงมาไม่เยอะมั้งผมว่าเนาะเขามา
ไม่เยอะ ครับผม คือเรามาคือ
ขยายเผ่าพันธุ์กันเยอะไง
บางครั้งในทุกสิ่งทุกอย่างคือปกติก็คือทหารต้องมาก่อนแล้วครับ
มาคนที่มาได้
มา
แต่บางคนนี่กลับไปรับพวกมากันไหมครับกลับไปรับเหมือนกัน
ก็ ส่วนมากจะกลับไปรับ
ไปรับเนาะมีที่หลักแหล่งแล้วอย่างนี้แล้วเนาะ
ไม่ใช่กลับไปรับ ไม่ใช่กลับไปรับก็คือครอบครัว
อืมใช่
กลับไปรับครอบครัวมา
อพยพมาก่อนมาดูหลักแหล่งก่อนเนาะครับเนาะ เนี่ยคุยมาตลอดทางตรงนี้บอกว่าเขามากันยังไงวะ <laughs> คุยกันนั่งเล็ดกันมาบอก
มากันยังไงคือใช้เดินอย่างเดียวไม่มี
เดินอย่างเดียวนะครับ
ครับผมว่าสมัยนั้นจะเป็นอย่างนี้เราจะไป
ครับผมเขาต้องเดินมาอย่างเดียวเนาะ
จะมี เสบียงอะไรมาเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้เลยแต่ที่นี่คืออันนี้ภาพนี้คือภาพที่เราไปที่เชียงราย
ครับผม
ที่ปราบไอ้คอมมิวนิสต์ที่เชียงรายตอนนั้นใช้เวลา5 ปีเนี่ยนะคือเราใช้เดิน
เนี่ยนะที่ไปปราบคอมมิวนิสต์ที่เชียงรายนะ
แต่ที่เขาค้อเขาย่างนี่เขาเอาเครื่องบินมารับเรา
อ๋อ มันเป็นส่วนอย่างนี้เนาะ ขอบคุณมากแล้วพี่ที่ให้ข้อมูลกระจ่างขึ้นมาเยอะเลย
ความรู้
นะขอบคุณพี่เนาะ
ครับผม
นะครับพี่ขอบคุณมากนะครับ
นี่คือประวัตินายพล
ครับประวัติของนายพล
แต่จริงๆเราประวัติมัน
ตวน ตรง
คร่าว
เต็ม คือคร่าวๆแต่ว่าจริงๆเต็มมันจะเยอะมันจะรายละเอียดเยอะ
ครับผม ครับผม ของนายพลท่านนะครับ ก็การเยี่ยมชมประวัติท่านนายพลตวนนะครับ
ในพลต้วน
ก็คงมีสาระดีๆมาฝาก
หรือว่าต้วนซีเหลิน
FC ของหนุ่มพนาชาแนลวันนี้ ขอสังเขปนะครับวันนี้ได้ความรู้จากพี่ทหารเขาคนนี้ เยอะเลยครับได้กระจ่างในที่เราสงสัยมาค่อนข้างจะเยอะหลายคนสงสัยว่าชนกลุ่มน้อยที่อพยพมานี่จะเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนเขาค้ออะไรจริงๆไม่ใช่ครับตรงนี้เรามาถามข้อมูลที่ลึกกันจริงๆจะได้ความรู้จริงก่อนที่เราจะเข้าใจผิดอะไรกันไปนะครับ
ก็
แต่ยุคนี้สังคมนี้ในปัจจุบันก็คงไม่มีอะไรมากมายคือสังคมคนไทยเหมือนกันทั้งนั้นนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคุณพี่ วิทยากรที่ ให้ข้อมูลสำหรับเรานะครับขอบคุณครับ ความงดงามของ สถานที่ตรงนี้นะครับนี่คือความเป็นเอกลักษณ์หรือว่าความ เป็นเฉพาะตัวของสถานที่ตรงนี้นะครับ นี่คือ ส่วนของ ชุมชน แม่สลองในส่วนของ บ้านนายพล ที่ ประวัติการนำ ชนเผ่า จีนยูนานมาอยู่ตรงดอยแม่สลองแห่งนี้นะครับ นี่คือความงดงามของสถานีแห่งนี้นะครับ ครับเดี๋ยวก็คงไปกันที่อื่นกันต่อนะครับ สินค้าก็ มี น่าสนใจบ้างไม่มีบ้างก็ มีหลากหลายสินค้าครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า ส่วนใหญ่ จะเป็นเสื้อผ้านะครับผม ตัวนี้ก็เป็นร้านค้าของฝาก ต่างๆนะครับ นี่คือ มาดู สินค้าตรงจุดนี้นะครับ ก็มีหลากหลายสินค้าให้เลือกชิมเลือกชมกันนะ จุดนี้เราต้องดูว่ามีอะไร มีในส่วนของเห็ดหลินจือแห้ง นะครับ เราก็ต้องมาดูความหลากหลายของตรงนี้ นะครับนี่คือ ย่านชุมชนของ ดอยแม่สลอง ตรงตลาด จีนชนเผ่า ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นป้อมตำรวจของดอยแม่สลอง นี้ก็การมาชิมชานะครับ ต่างๆชาไข่มุก อันนี้ก็น่าเที่ยวน่าชมครับผม ครับคลิปการเยี่ยมชม ตลาด ชนเผ่า ของ ดอยแม่สลองก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับ